เอามากันที่เรื่องนี้พี่ชาว
ค่ะ
ตกใจหมดเลยนะครับผมนะฮะก็เรียกว่าสาวงงครับถูกเจ้าของหอไล่ออกจากที่พักนะครับโดยเรียกว่าเหตุเนี่ยเพราะเธอไม่ไปเรียนหนังสือนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าทำเอางงกันทั้งประเทศกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับสำหรับกรณีของเจ้าของหอพักแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมนะออกมาไล่นักโทษพ้นหอพักของตัวเองครับโดยเหตุผลว่าก็หนูไม่เรียนหนังสือเหตุการณ์ทั้งหมดจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันฮะดูครับ
ไม่ยายบอกหนูก่อนว่าเพราะอะไรทำไมยายถึงไล่หนูออกจากหอเพราะว่าหนูไม่ได้ทำอะไรผิด
ไม่แต่ยายพูดไม่ได้
ทำไมพูดไม่ได้
คำนี้พูดไม่ได้
ไปคุยกันโรงพักก็ได้เพราะว่าสัญญาหนูอ่ะ1
ไอ้หนู
ปีแล้วอยู่ดีๆยายมาไล่หนูออกจากหออ่ะ
อย่างนี้นะหนูออกกันแล้วกันวันที่25ตามที่หนูคุยกับยาย
เพราะอะไรคะหนูทำอะไรผิดคะ
ยายไม่ชอบเด็กที่ไม่มีการมีงานไม่ชอบเด็กที่ไม่เรียนหนังสือไม่อะไรแล้วมาอยู่ยายไม่
หนูเรียนออนไลน์
เรียนออนไลน์ยายก็ไม่เคยเห็นหนูไปโรงเรียน
คือจากคลิปก็จะเห็นว่าคุณยายพยายามพูดให้น้องส้มน้องส้มคือผู้เช่าอะนะคะย้ายออกตอนแรกยายบอกว่ายายพูดไม่ได้หรอกแต่หนูว่าออกไปเถอะจากนั้นผู้เช่าก็ถามกลับไปทำไมจะพูดไม่ได้หนูไม่ได้ทำอะไรผิดอยู่ดียายมาไล่หนูออกสัญญาตั้งสัญญาหนู1
อืม
ปีจ่ายค่าเช่าล่วงหน้าไปแล้วด้วย
ครับ อืม
ยายก็บอกอีกนะคะว่า ยายไม่ชอบเด็กไม่มีงานไม่มีการไม่ชอบเด็กไม่เรียนหนังสือเอาแต่แต่งตัวล่อนไปล่อนมาน้องส้มก็เลยบอกว่าหนูเรียนออนไลน์ยายก็สวนกลับมาอีกนะเรียนออนไลน์อะไรไม่เห็นไปโรงเรียนเลย
อืม ฮะ
งงกันไปหมดแล้วตอนนี้คือทางน้องส้ม
ยายก็เขาเรียนออนไลน์ไงเขาไม่ต้องไปเรียนไง
ก็เรียนออนไลน์ยายจะเห็นได้ยังไงไงเขาเรียนอยู่ในห้อง
เอาถ้าเรียนออนไลน์ก็หนูก็ต้องไปโรงเรียนซิ
เรียนออนไลน์คือเรียนออนไลน์ค่ะยาย
อ๋อ
ก็เรียนออนไลน์ยายก็รู้ไงแต่หนูไม่ไปโรงเรียนไง
ยายแกต้องฟังหนูคือหนูเรียนออนไลน์ค่ะ
เออ
เหมือน
ยาย
ก็รู้ว่าเรียน
เป็นการคุยกันที่ไม่มีวันจบสิ้นน่ะ
ครับผม
คือน้องส้มก็ยังพยายามอธิบายอีกค่ะว่าเรียนออนไลน์มันจะไปเรียนที่โรงเรียนได้ยังไงเขาให้เรียนที่บ้านเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงโควิดอยู่มหาลัยเขาก็ปิดแต่ยายก็ไม่ฟัง
อืม ค่ะ
พร้อมพูดอีกว่าตอนไม่มีโควิดก็ไม่เห็นไปเรียน
<laughs> โอ้
อ้าว น้องส้มก็บอกอีกว่า
ยายเป็นคนขี้สังเกตเนาะ
ก็หนูเรียนภาคพิเศษเสาร์อาทิตย์ยายไม่ได้อยู่ด้วยตลอดเวลายายจะมารู้ได้ยังไง
เออ <laughs> ครับผม
ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้ค่ะคุณยายก็เรียกน้องส้มไปพูดคุยใกล้ๆแล้วก็บอกว่าหนูออกเถอะ จะออกวันที่25หรือ27ก็ได้
โห
เพราะยายรับเงินมัดจำลูกค้าคนใหม่เขาแล้ว ออกเถอะนะ
โอ้คุณยายโหด
นี่ไงจากนั้นน้องส้มก็เลยตัดปัญหายอมย้ายออกจากหอพักแห่งนี้ทันทีแต่ว่าขอค่าใช้จ่ายต่างๆที่เคยจ่ายไปเนี่ยคืนทั้งหมด
โถส้มเอ
เธอ
ยายก็บอกตรงๆแบบนี้แหละดีแล้ว
้ย
เขาทะเลาะกันเนี่ยนานเลยนะ
อืม
นั่น
ถ่ายคลิปกันไปคลิปกันมาส้มเนี่ยถึงขั้นไปเอาแฟนตัวเองมายืนยันเลยนะ
ว่า
กับยายอะ
อ่าฮะ
ว่าส้มอะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนที่ออกไปเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยไปทำงาน
ค่ะ
อ่าฮะ
ร้านอาหารกับพี่สาวเพื่อหาเงินมาส่งตัวเองเรียนวันเสาร์อาทิตย์
อืม อือฮึ
ยายบอกอะไร ส้มมานี่
<chuckles>
มานี่ส้มมานี่
ส้มมาใกล้ๆมาใกล้ๆหน่อย
เหมือนเขาเป็น
ยายไม่อยากพูดให้แฟนหนูได้ยินนะ
เอออะฮะ
เออ
แต่ยายไม่ชอบเนี่ยตอนนี้เนี่ย
อา
ยายเรียกส้มมาคุยส่วนตัว
อ่ะ
อะฮะ
เพราะยายไม่อยากให้แฟนส้มได้ยินว่ายายไม่พอใจส้มว่าส้มไม่ไปเรียน
ไม่อยากให้เสียหน้า
ไม่อยากให้เสียหน้ากับแฟน
อือฮึ เหมือน
โอ้
ส้มบอ
เขาเป็นยะ
เป็นห่วงเป็นห่วงส้มกลัวเสียหน้ากับแฟนด้วย
กว่าอะไร ส้มบอกว่าไม่ต้องหนูพูดกับแฟนหนูทุกเรื่องยายพูดเลย
เป็นห่วง
หรือว่าเขา
ยายก็เลยบอกว่าอะไร
เออ
ยายรับมัดจำเข้ามาแล้ว
อ๋อเหรอ
นี่ไง
หรือว่าเขาเป็นหลานกับยายกันจริงๆก็ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้
<chuckles> ครับผม
แน่นอนจ้ะพอส้มเอาคลิปดังกล่าวไปโพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวเนี่ยนะก็เกิดเป็นกระแสเข้าแบบจำนวนมากเลยนะครับ
อืม ครับ
ชาวเน็ตแห่ไปถล่มคุณยายเจ้าของหอได้เป็นจำนวนมากเลยนะครับล่าสุดส้มก็เดินทางไปเก็บข้าวของที่หอพักแห่งนี้ละก่อนจะออกมาเปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับเดี๋ยวไปฟังกันหน่อยจ้า
อือฮึ
ร่อนไปร่อนมาไม่เคยเห็นหนูตั้งใจเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่ว่าเนี่ยค่ะพี่หนูอ่ะเรียนภาค เสาร์อาทิตย์นะคะเรียนหลักสูตรพิเศษอะค่ะเรียนเสาร์อาทิตย์ดังนั้นเวลาหนูไปเรียนเนี่ยบางทีหนูก็ไม่ได้ใส่ชุดนักศึกษาไปคือใส่ชุดอะไรไปเรียนก็ได้แค่เป็นชุดสุภาพเนี้ยค่ะแกก็ไม่ได้ทราบว่าหนูไปเรียนหรือว่าบางทีช่วงนี้เป็นโควิดหนูก็เรียนออนไลน์อยู่ที่ห้องถูกไหมคะแกก็อาจจะไม่เข้าใจอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไม่ได้โทษอะไรแก
ส้มบอกกับผู้สื่อข่าวพร้อมกับโชว์เอกสารนักศึกษาให้ดูเลยนะ
ครับ
อืม
เป็นนักศึกษาจริงๆ
อืม
เรียนภาคพิเศษเสาร์อาทิตย์เวลาไปเรียนน่ะก็ไม่ต้องใส่ชุดนักศึกษาไปเนื่องจากมันเสาร์อาทิตย์ไงก็ใส่ไพรเวทไปก็ได้แต่ต้องขอเป็นชุดสุภาพนะมหาลัยเขาก็บอก
อ๋อ เพราะเป็นภาคพิเศษอย่างงี้
ใช่โควิดระบาดมหาลัยก็เลยให้เรียนออนไลน์ทุกที่เรียนออนไลน์
อือฮึ อืม
ค่ะ
ครับ
นะทำให้คุณยายเข้าใจผิดคิดว่าตนไม่เรียนหนังสือ
อืม
ส้มบอกอีกบอกว่าเรื่องที่ยายบอกว่าชอบแต่งตัวร่อนไปทุกวันกลางค่ำกลางคืนเนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่าหนูออกไปช่วยพี่สาวขายของหนูมีเวลาว่างหนูก็เลยต้องไปหาเงินมาส่งตัวเองเรียน
อือฮึ อืม อื ม ครับ
ยายก็เลยคิดว่าที่หนูแต่งตัวออกไปหนูไปเที่ยว
อือฮึ
พอข่าวออกเนี่ยตอนแรกพ่อกับแม่ก็เชื่อคำพูดของยายนะ
อา
ก่อนที่ตนจะอธิบายให้ท่านเข้าใจว่าไม่จริงตนเรียนหนังสือตลอดไม่ได้เกเรตามที่ยายบอก
ใช่แล้วนะครับล่าสุดครับทางด้านน้องส้มกับคุณยายก็ได้เปิดใจพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นกันอีกครั้งหนึ่งขอเคลียร์ใจนั่นเองซึ่งทางด้านคุณยายก็ได้ขอโทษน้องส้มที่เข้าใจผิดนะครับและก็พูดพาดพิงทำให้น้องเสียหายยายยอมรับว่าพอคิดว่าน้องส้มเกเรไม่ตั้งใจเรียนยายก็เลยรีบหาผู้เช่าคนใหม่ฮะเข้ามาเช่าแทนน้องส้มนะครับแถมยายกลัวว่าน้องส้มเนี่ยจะขายยาบ้าฮะนะครับเพราะชอบแต่งตัวสวยๆออกจากห้องกลัวว่าสักวันตำรวจจะมาบุกหอพักนะครับตัวเองนะครับผมตอนนี้เนี่ยคุณยายรู้แล้วว่ายายเข้าใจในตัวน้องส้มผิดไปและยินดีจะชดใช้ค่าเสียหายกับน้องส้มเป็นจำนวนเงินนะฮะ 7,700 บาทครับฟากน้องส้มเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจเอาความกับยายแล้วก็ขอลบคลิปเหตุการณ์ออกจาก Facebook ส่วนตัวเนื่องจากตอนนี้ จบปัญหากับคุณยายด้วยดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
อ่ะ ก็
ย
โอ้โห
ถือว่าจบด้วยดีนะ
าย
ครับคุณยาย
โอเค
เอกมโนโทจินตนาการนะครับ
ไม่ใช่แก
อืม
คืออะไรพี่ชาวคือยายคิดไปเองไง
ทุกอย่างไม่มีการถาม
ใช่ไงเนี่ยกลัวน้องส้มขายยาบ้าด้วย
แล้วยายต้องถามก่อนที่ยายจะไปติดต่อใครยายต้องถามส้มเขาก่อนค่ะยาย
ครับ อือฮึ
แล้วที่ยายบอกว่ายายจ่ายค่าเสียหายให้ส้ม 7,700 เนี่ย
ฮะ
ไม่ได้เรียกว่าค่าเสียหายนะยายมันเป็นเงิน
ก็คือ
เออ
ที่ส้มเขาต้องได้อยู่แล้วมันเป็น
อ๋อ
คืนเงินไง
ค่าจ่ายล่วงหน้าค่าประกันค่าอะไรต
ครับประกันนู่นนี่นี่นั่นเออ
่างๆ เวลาส้มเขาออกอ่ะเขาก็ต้องได้เงินส่วนนี้
อือฮึ
ยายควรต้องให้ค่าเสียหายส้มในการให้เขาไปหาห้องใหม่ด้วยนะยาย
ใช่ นะครับ
เพราะยายละเมิดเขานะยายทำไม่ถึงสัญญาเขาปีหนึ่งนะยายนี่ยังไม่ครบนะยาย
ไม่แต่ยายกลัวน้องส้มเขาขายยาไงเขาแต่งตัวสวยไงอ่องเข้าใจป้า
กลัว แต่งตัวสวยออกไปข้างนอกบ่อยๆไม่เห็นไปเรียน
เออเขาก็เป็นเจ้าของหอเขาก็เดือดร้อนไง
แต่ในเมื่อส้มพิสูจน์ได้แล้วว่าส้มไม่ได้ขายยา ยาย
อ่าฮะ แต่มันไม่ทันแล้วเพราะยายติดต่อคนไว้แล้วไง
แล้วเขาวางมัดจำ
ประเด็นอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
อือ
แล้ว
ล่ะ
ฮึนั่นแหละประเด็นสุดที่สุดของยายนั่นแหละ
เข้าใจไหมคือตอนฉันดูฉันงงนะ
อ่าฮะ
แล้วที่ฉันยืนยันกับตัวเองเลยว่าถ้าฉันเป็นส้มอ่ะ ฉันจะสู้ยิบตากว่านี้นิดนึง
เพื่อที่จะได้อะไรแบบค่าเสียหายสักหน่อย
อืม
ฉันจะไม่ย้าย
เนาะ
แต่มันก็ไม่ไหวนะอ๋องทะเลาะกับยายทุกวันนะ
<laughs>
ไม่แคร์
โอ
จริง้เหรอ
ฉันสามารถทำหูทวนลมได้
ขิงก็ราค่ะก็แรง
โห
ยายคะยายพูดไปเถอะค่ะหนูไม่เถียงแต่หนูไม่ย้าย
อ่าฮะ
เนี่ย
งั้นเดี๋ยวยายแจ้งตำรวจเพราะว่าหนูขายยาบ้า
แจ้งเลยค่ะยาย
อืม
แล้วเดี๋ยวยายจะรู้กัน
อ่าฮะหนูแต่งตัวสวยอย่างเงี้ยหนูไม่ธรรมดาแน่นอนหนังสือไม่ไปเรียนเนี่ย
หนูไม่ได้ขาย <laughs>
หนูทราบว่าหนูสวยค่ะหนูเลยต้องแต่งตัวสวยขอบคุณค่ะ
อ่าฮะ
<laughs> การแต่งตัวสวยไม่ได้ผิดนะ
เข้าใจปะ
อืม
ทำไมต้องแบบต้องมาเมาว่าการแต่งตัวสวยทุกวันต้องออกไปขายยาทำไม
คุณไม่หรอกแต่ก็ส้มก็ทำถูกแล้วนะก็คือถ้ารู้สึกว่าอยู่แล้วก็ไม่สบายใจไม่อยากต่อรองต่อเถียงกับผู้ใหญ่แบบนี้ส้มก็ย้ายก็ดีแล
อ่า
ส้มก็น่า
้ว
ฮะ
รักนะแล้วมีการลบคลิปอะไรต่างๆด้วยเพราะว่าก็ไม่อยากให้เหตุการณ์มันแบบบานปลายไปมากกว่านี้
ส้มก็น่ารัก บานปล
ใช่
เพราะว่า
าย
นะฮะ
ตอนนี้ก็คือจบปัญหากันอะถือว่าคู่นี้จบกันได้ด้วยดีก็แล้วกัน
แต่ถ้าสมมติว่าส้มเนี่ยไปอยู่ที่อื่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราไม่ได้อยู่บ้านเลยไม่มีผู้ปกครองขอให้ส้มย้ายกลับมาอยู่กับยาย
ไม่ใช่
ให้คุณยายเซ็นไปเป็น
นะครับ
ขอให้ส้มย้าย
ผู้ปกครอง
เหมือนมีผู้ปกครองของตัวเอง
กลับมา อยู่ในอ้อมอกของคุณยายอีกครั้งหนึ่ง
<chuckles>
แฉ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 ข่าวเช้า